ตอนนี้นะคะเน็ตก็มาอยู่ที่เยาวราชแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่าย vlog ที่ร้านอาหารกันนะ
ทำไมต้องเป็นขาตั้งตัวนี้ด้วยอะครับ เป็นพวกไม้เซลฟี่อะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะขาตั้งกล้องเนี้ยมันแข็งแรงกว่าเยอะเลย เราสามารถต่ออุปกรณ์ได้เยอะอีกค่ะทุกคน แล้วก็เน็ตจะขอตั้งกล้องวางเอาไว้ตรงนี้นะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเน็ตก็มีภารกิจจะออกไปถ่าย vlog ข้างนอกกัน ซึ่งเดี๋ยวก่อนไปนะคะเน็ตก็จะไปเลือกหยิบอุปกรณ์จากหน้าร้าน Aiman shop ของเราไปด้วยนะคะ ซึ่งเน็ตก็มีในใจแล้วนะคะ แล้วพระเอกของเราวันนี้ทุกคนก็คือนี่เลย ขาตั้ง Ulanzi MT-16 นั่นเองค่ะทุกคนก่อนไปนะคะเนทก็จะขอหยิบอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไปด้วยนะทุกคนนี่นะคะทุกคนก็หยิบไฟไปด้วยหนึ่งอันนะคะ เล็กๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ทุกคนที่เนทจะเลือกหยิบไปด้วยก็คือไมค์นั่นเองทุกคนแล้วเนทก็เลือกเป็นไมค์ shotgun ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่านี่เขามีขนแมวกันลมมาให้ด้วยทุกคนทำให้ลดเสียงลมได้ระดับหนึ่งนะคะ เวลาออกไปถ่ายข้างนอกเนี่ยก็จะทำให้ไมค์อ่ะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่ออุปกรณ์กันก่อนนะทุกคนนี่เขาตั้งได้ ก็เดี๋ยวจะวางไว้ก่อนนะคะอ่ะวันนี้แล้วก็วันนี้เนทขอถอดตัวยึดมือถือออกเพราะว่าเนทจะใช้เป็นกล้องแทนนะคะ นี่ทุกคนหมุนที่เกลียวอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องไปหมุนอย่างนี้นะคะ ให้ยุ่งยากอ่ะหมุนออกจึ๊บแล้วก็สามารถต่อเป็นกล้องเข้าไปได้เลยค่ะ ทุกคนนี่เขามีสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้นะอ่ะยึดกล้องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาต่ออุปกรณ์เสริมที่เราหยิบกันมาเลยก็คือนี่เลยไฟนั่นเองตรงนี้นะคะอ่าซึ่งไฟอ่ะเนทต่อกับหัวกล้องใช่ไหมทุกคนเพราะว่าเขามีช่อง hot shoe มาให้อ่ะแต่ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์ก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าตัวยึดมือถือที่เขาให้มาก็มีช่อง hot shoe มาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือไมค์นั่นเองทุกคนแล้วก็เอามาต่อกับ hot shoe ด้านข้างของขาตั้งเลยนะคะ ที่เขามีมาให้อ่าแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วทุกคนไปค่ะเนทก็พร้อมออกไปถ่าย vlog ของวันนี้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย ก็เราก็ปล้นอุปกรณ์หน้าร้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ on the way นะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปที่ location ที่เราจะไปถ่าย vlog กันนะคะ
ฮัลโหลทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเน็ตก็มาอยู่ที่เยาวราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีเพื่อนมาด้วยนี่เลย ก็คือน้องแฟรงค์นั่นเองนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่าย vlog ที่ร้านอาหารกันนะทุกคนเป็นการเดินไปคุยไปนะคะ วันนี้
ทำไมต้องเป็นขาตั้งตัวนี้ด้วยครับพี่แนทเป็นไม้เซลฟี่อะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะไม้เซลฟี่มันเป็นไม้ใช่ไหมแต่ว่าขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีความแข็งแรงกว่าเยอะเลย แล้วแถมตัวเนี้ยมันก็ยืดได้เหมือนไม้เซลฟี่ด้วย แล้วแถมมันยังสามารถต่ออุปกรณ์ได้เยอะอีกด้านข้างอ่ะเอาไว้ต่อไมค์หรือว่าไฟก็ได้นะถ้าเป็นไม้เซลฟี่เนี่ยต่อไม่ได้นะ
อืม
แล้วเขายังมีหัวบอลเสถียรภาพสูงมาให้ด้วยนะ
โอ้โห
ตัวเนี้ยทำให้สามารถรับน้ำหนักได้แม้กระทั่งกล้อง compact เลย
โหโคตรเท่เลยอ่ะผมขอลองเล่นหน่อยนะ
ได้อะจัดไป สมมุติเดินไปอย่างเงี้ย เจอมุมไหนสวยอยากถ่ายรูปใช่ไหม ก็เอาไปตั้งถ่ายรูปได้เลย เป็นขาตั้งกล้องไง
อย่างนี้มันก็สะดวกพกพาไปได้ทุกที่เลยดิครับพี่แนท
ถูกต้องนะคะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนก็ขอตัดภาพไปที่ร้านกันเลยนะคะ ไป ฮัลโหลทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเน็ตกับแฟนก็มาอยู่ที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วร้านที่เรามาวันนี้ก็คือนี่เลยร้านต่อยแอนกีซีฟู้ดนั่นเองค่ะทุกคนร้านอยู่ที่เยาวราชเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเมนูจะหน้าตาน่าทานแค่ไหนแล้วมีเมนูอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวแนทกับแฟงนะคะก็จะขอตัวไปกินจริงจังกันก่อนนะคะทุกคนแล้วก็แนทจะขอตั้งกล้องวางเอาไว้ตรงนี้นะ
แล้วก็เราจะกินโชว์ให้ดูว่ามันอร่อยฟินแค่ไหนนะคะ
ไปกันเลย
ก็กินอิ่มกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณร้านต่อยแอนคิดซีฟู้ดนะครับตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่เนท
ร้านอยู่ที่เยาวราชเลยค่ะแล้วที่สำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะตั้ง Ulanzi MT สิบหก ตัวนี้เลยนะคะที่ช่วยในการถ่าย vlog ของแนทวันนี้ค่ะแล้วแนทกับแฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แล้วใครนะคะที่สนใจค่ะตั้งตัวนี้นะคะก็สามารถเข้ามาลองเล่นสินค้าใหม่ได้ก่อนใครที่หน้าร้าน Aiman Shop เลยนะคะแล้วคลิปหน้าแนทจะพาเพื่อนๆไปถ่าย vlog ที่ไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้ที่ช่อง Aiman Studio อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาด item อะไรดีๆจากแนทอีกนะคะแล้วคลิปนี้แนทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย